สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องของครูณัฏฐ์ Channel นะครับซึ่งเป็นช่องที่พยากรณ์ดวงชะตานะครับด้วยไพ่ยิปซี พร้อมด้วยเคล็ดลับดีๆครับสำหรับการปรับเปลี่ยนเสริมและแก้ไขดวงชะตาครับแบบทำง่ายๆทำได้ด้วยตัวท่านเองเลยนะครับและในคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปนะครับ ที่จะมาพยากรณ์ชะตาครับสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธนะครับตั้งแต่วันที่1ถึง15 กรกฎาคมนะครับปี 2563 นี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าท่านที่เกิดในวันพุธเนี่ยจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้างครับมีสิ่งไหน มีอะไรที่ต้องระวังบ้าง นะครับในช่วง 15 วันตรงนี้เลยแต่ครูณัฏฐ์ขออนุญาตนะครับเป็นตัวแทนนะครับ ของคนวันพุธนะครับในการสลับไพ่นะครับในการเลือกไพ่ครับเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดไพ่ครับแล้วก็ฟังคำพยากรณ์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับดูครับว่าคนที่เกิดในวันพุธนะครับจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้างนะครับขออนุญาตเลือกไพ่ก่อน นะครับ ใบที่1ครับใบที่2นะครับใบที่3 4ครับ5นะครับ6 7ครับ8 9และใบสุดท้ายนะครับใบที่10เดี๋ยวเราก็มาเปิดไพ่ครับแล้วก็ มาฟังคำพยากรณ์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับมาดูสิครับว่าคนที่เกิดในวันพุธนะครับ ดวงชะตาครับตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15กรกฎาคมนะครับมีเกณฑ์ชะตาต้องนะครับต้องระวังอะไรบ้าง นะครับหรือว่า ดีหรือว่าเสียยังไงบ้างนะครับเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ใบแรกต้องตอบว่าคนที่เกิดในวันพุธตอบว่าดวงชะตาดีทีเดียวครับ15วันนี้นะครับเป็นดวงที่มีความ อุดมสมบูรณ์อยู่มากเลยการกินการอยู่แต่ว่าอุดมสมบูรณ์ดีนะครับถ้าท่านใดที่กำลังรอบางสิ่งบางอย่างอยู่รองานอยู่ รอข่าวจากการติดต่องานแต่ว่ารอข่าวดีอยู่แต่ว่าจะมีข่าวดีในช่วง15วันตรงนี้เลย นะครับโดยเฉพาะข่าวดีในเรื่องของการงานค่อนข้างเด่นชัดทีเดียวนะครับแสดงว่า15วันนี้ครับวันที่1ถึงวันที่15กรกฎาคมนี้ครับดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพุธจะมีเกณฑ์การขยับนะครับในเรื่องของการงานที่ดีขึ้นนะครับอาจจะกลับไปทำงานแล้วนะครับหรือว่า ท่านที่รองานอยู่มองหาโอกาสหรือว่าหางานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้งานทำอยู่นะครับแต่นะครับต้องเตือนให้ระวังนะครับว่าอย่าเพิ่งใจร้อนครับคนพุธนะช่วงนี้นะครับทำอะไร อาจจะอยากให้ได้ดังใจครับอยากให้เร็วอยากให้ปุ๊บปั๊บอยากให้อะไรเสร็จแบบรวดเร็วทันใจเลยต้องแต่ว่ายังคงต้องใช้เวลาอยู่ครับยังคงต้องรออยู่นะครับสำหรับคนพุธนะถือว่าการงานจะดีนะครับจะได้งานทำหรือว่า ได้ข่าวดีอยู่แต่เป็นว่าอาจต้องใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งนะครับอาจต้องมีเวลาในช่วงของการรอคอยสักหน่อยหนึ่งนะครับคือต้องรอ นะครับจะปุ๊บปั๊บไม่ได้นะครับ เช่นเดียวกันครับกับที่ มีงานทำอยู่แล้ว มีงานประจำทำอยู่หรือว่าต้องการจะเริ่มงานใหม่ตอบว่างานนะครับให้ผลสำเร็จดีนะครับแต่เพียงแต่ว่า อาจจะมี เรื่องของเวลานะครับที่อาจจะไม่เป็นไปตามกำหนดไม่เป็นไปตามเป้าหมายอย่างเช่นขายของดีไม่ดีครับแต่อาจจะใช้เวลามากขึ้น ไปติดต่อประสานงานไว้ได้งานไม่ได้งานครับแต่ว่าอาจจะ มีขยับของเวลาไปหรือว่าอาจจะงานนี้เคยทำอยู่เสร็จภายใน10วัน15วันแต่ว่า ช่วงนี้อาจจะเสร็จจริงครับแต่ว่าอาจจะมีเวลาที่เพิ่มขึ้นนะมีเวลาทำงานที่เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ผมตอบว่าดีอยู่นะครับแต่ว่าสำหรับท่านที่นะครับทำมาค้าขายหรือว่าทำงานส่วนตัวยังต้องระวังเรื่องของการแข่งขันกันด้วยช่วงนี้นะครับถ้าเป็นพ่อค้าแม่ขายนะครับอาจจะมีคนนะครับมาเริ่มขายของเหมือนกับเรามาเริ่มเปิดร้านใกล้ๆเราก็มาแข่งราคากันมากดราคามาตีราคากันนะครับยังต้องระวังอยู่นะครับแต่ว่าถ้าท่านที่ ทำงานเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับช่วงนี้เราว่าอาจต้องมีการแข่งขันเรื่องของราคา หรือโปรโมชั่นกันเยอะเลยครับในช่วงนี้ยังต้องระวังอยู่นะครับแต่ว่ายังเป็นการแข่งขันที่ผลดีอยู่นะครับการเงินการทองแต่ว่ายังดีอยู่แต่เพียงแต่ว่าอาจจะหวังกำไรเยอะๆยังไม่ได้อยู่นะครับแต่ว่ายังไม่ได้อยู่นะครับอาจต้องหวังแค่กำไร ไม่เยอะมากครับแต่สามารถประคองธุรกิจไปได้ก่อนนะครับในช่วงนี้ นะครับแล้วก็โอเคการเงินต่อไปนี้อยู่นะครับด้านสุขภาพนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันพุธนะครับช่วงนี้นะครับยังต้องมีการนะครับมีการเจ็บป่วยอยู่นะครับยังต้องเตือนไว้เลยนะครับอาจจะมีการกินยาหาหมอได้นะครับมีการเจ็บป่วยมีการเข้าโรงพยาบาลนะครับโดยเฉพาะนะครับ ให้ระวังครับเกี่ยวกับด้านหลังนะครับด้านหลังของคนวันพุธนะครับอาจเป็นกล้ามเนื้อหรือว่ากระดูกในช่วงด้านหลังก็ได้นะครับเป็นเกณฑ์ที่ต้องระวังอยู่นะครับแล้วก็ถ้าคนวันพุธนะครับช่วงนี้ครับถ้าต้องมีการติดต่อประสานงานการเจรจา ติดต่อสื่อสารการเซ็นสัญญาหรือเอกสารต่างๆต้องดูให้รอบคอบนะครับต้องอ่านให้ดีนะครับเช็คดูให้รอบคอบนะครับเพราะว่าอาจจะ เกิดปัญหาได้ครับกับเรื่องของเอกสารและสัญญาในช่วงนี้นะครับวิธีแก้ไขก็คือนะครับก็ตรวจเช็คดูให้ดีอ่านให้รอบคอบแล้วกันนะครับโอเคความรักนะครับสำหรับคนในวันพุธนะครับตอนนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดคนที่ยังไม่มีแฟนนะก็อาจจะเจอคนถูกใจนะครับมีคนเข้ามาครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ถึงขั้นเป็นแฟนกันนะแค่อาจจะถูกใจกันเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าคนที่มีแฟนแล้วนะครับช่วยต้องระวังคำพูดหน่อย นะครับอาจจะ มีคำพูดที่ทำให้รู้สึกว่าหงุดหงิดใจ หรือว่าอาจจะมีคำพูดแรงๆใส่กันนะครับยังต้องระวังอยู่นะครับสำหรับคนที่เกิดในวันพุธนะครับการเงินการงานความรักสุขภาพครูณัฏฐ์ก็บอกเรียบร้อยแล้วทั้ง4หัวข้อนะครับแต่ครูณัฏฐ์นะฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับให้กับครูณัฏฐ์ด้วยเป็นกำลังใจครูณัฏฐ์นะครับ ในการทำคลิปดีๆนะครับมาให้ได้รับชมกันนะครับแล้วก็พบกันใหม่ครับในคลิปต่อไปคือในคลิปของคนที่เกิดในวันพฤหัสนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับผม